ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมลงนะครับ ไปชมคลิปกันเลยครับ ครับสวัสดีครับผมกลับมาพบกับขวัญ ทราเวลแมนและสโลแกนประจำช่องก็คือคอนเทนต์ไม่ค่อยมีแต่คลิปดีๆเรามีให้กันตลอดนะครับ คลิปนี้ครับก็จะเป็นคลิปที่ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับ CBR 300 นะครับเพราะว่าผมไปท่องเที่ยวมาต่างๆแล้วคือผมเป็นผู้ใช้จริงเนาะ ก็คือรับรู้แล้วว่ามันเป็นยังไงบ้างครับไปดูกันเลยครับ วันนี้นะครับผมจะตอบข้อสงสัยของหลายๆคนที่เคยถามผมว่าทำไมถึงขี่ CBR นะครับ ผมจะตอบเป็นข้อๆเลยนะครับไปดูกันเลยครับ นี่คือ CBR 300 รถของผมเองนะครับ เดิมๆเลยครับ จากโรงงานเลยครับเดิมๆยันน็อต ก็มีเพียงแค่กล่องหลังเพิ่มเติมมานะครับกับที่จับมือถือนิดหน่อยแค่นั้นเองครับนอกนั้นเดิมทุกอย่างเลย ทำไมผมถึงขี่ CBR 300 คันนี้นะครับ ก็คือแรกเริ่มเดิมทีผมขี่ CBR 150 เป็นตัวคาบูนะครับก็คือ up CC มาเนาะ สัก300นี่ผมว่ามันกำลังดีครับขึ้นเขาขึ้นอะไรมันโอเคเลยนะ มีหลายคนนะครับถามว่าทำไมผมชอบขี่ CB ครับเอาตรงๆเลยครับ ทำไมขี่ CB ก็อยากขับ Ferrari แต่พอดีไม่มีตังค์ครับ เอาตรงๆเลยครับตามงบครับ <laughs> ทำไมผมถึงเลือก CBR คันนี้นะครับทั้งที่ไหนๆก็จะอัพแล้วครับหลายคนก็บอกว่าทำไมไม่เอา500 cc หรือ650 cc เลยสำหรับผมผมคิดว่า300เนี่ยมันโอเคเลยครับ ในกลุ่มรถ300 cc เนี่ยครับมีตัวเลือกมากเลยนะครับถ้าเป็น Yamaha ก็เป็น R3 เป็น MT 03 นะครับ ถ้าเป็นคาวาก็มี Ninja 300 Z 300 สาเหตุที่ผมเลือก CBR นะครับ เพราะว่า ได้รถ 300 cc แล้วก็ด้านความประหยัด คือประหยัดน้ำมันมากครับ แล้วก็ด้านราคาด้วยเนาะ ถ้าถามว่าเรื่อง top speed ของ CBR 300 คันนี้นะครับ ผมเคยลองสูงสุดนะครับ ได้ 161 ครับ แต่ว่า รุ่นอื่นค่ายอื่นนี่ผมไม่แน่ใจเนาะว่าได้เท่าไหร่เพราะว่าผมไม่เคยขี่นะครับ แต่สำหรับผมผมว่า top speed มันไม่ค่อยจำเป็นสำหรับผมครับ เรื่อง top speed เพราะว่าในชีวิตประจำวันนะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องบิด 160 กันทั้งเส้นเลยนะครับ เพราะมันไม่มีถนนให้วิ่งได้ขนาดนั้นนะครับ ผมขี่ไปทำงานก็ประมาณสัก 80 ครับ เวลาผมไปออกทริปนี่ผมก็ใช้ประมาณสัก100 120ครับ แล้วแต่เนาะ เรื่อง top speed ครับ เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งคือ CBR 300 เนี่ยครับ มันมีแค่1สูบนะครับ แต่ถ้ากลุ่มใน 300 เนี่ยครับ ก็จะมี 2 สูบ มีคันนี้ ที่ 1 สูบนะครับ top speed คือต้นได้กลางได้ แต่ปลายนี่อาจจะไม่ค่อยได้นะครับ อาจจะสู้ 2 สูบ หรือ 4 สูบไปเลยก็ไม่ได้นะครับ หลายคนก็คงคิดครับ ว่าทำไมผมไม่รีวิวรถใหม่ๆครับ CBR 300 มันเป็นรถปีเก่าแล้วครับ นึกยังไงถึงมารีวิว คือผมจะบอกว่า CB 300 CBR 300 ตอนนี้ครับ ราคามือสองมันน่าคบหามากเลยครับ และอีกอย่างคือมันเป็นรถที่ดีมากเลยนะสำหรับผมอะคือขี่ทางไกลได้แล้วก็ประหยัดน้ำมัน และที่สำคัญครับ ราคาค่าตัวมือสองนี่ครับน่าคบหาราคาไม่แพงเลยครับ เวลาเรา service นะครับ ราคามันจะถูกกว่า2สูบ4สูบอีกนะครับ ถ้าถามเรื่อง feeling ในการขับขี่นะครับ ผมจะบอกตามตรงเลยนะครับ1สูบมันก็จะมีอาการสั่นเนาะถ้าขี่ แบบไม่เร็วมากครับ มันก็จะไม่มีอาการแต่ถ้าเราขึ้นประมาณสัก100 120เนี่ยครับ จะเริ่มมีอาการสั่นนะครับ ตามฉบับของรถสูบเดียวนะครับ ต้องมีการสั่นเป็นธรรมดาครับ เวลาผมออกทริปไกลๆครับ เวลาผมขี่รถนานๆเนี่ยครับ จะมีอาการขึ้นแบบชาตามมือเลยนะครับ CBR 300 คันนี้ครับ เคยไปใกล้สุดก็เขาสมอแคงครับ เติมน้ำมัน100 บาท ไปกลับ เหลือๆครับ ส่วนถ้าถามว่าไกลสุดของผม ไกลที่สุดของผมเลยก็คือแม่ฮ่องสอนครับ ผมหมดค่าน้ำมันไปทั้งหมด 1,580 บาทครับ ถ้าถามเรื่องความประหยัดนะครับ ถามว่ามันประหยัดมากไหม ผมตอบได้เลยครับ ว่ามันประหยัดมากๆ ยกตัวอย่างจากที่ผมไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนครับ ผมเติมน้ำมันไป 1,580 บาท หารด้วยจำนวนกิโลก็คือ 1,148 กิโลเมตรนะครับ หารออกมาแล้วก็จะได้จำนวน 1 บาท 37 สตางค์นะครับผมต่อกิโล ถามว่าถูกไหมถูกมากๆสำหรับผมนี่คือถูกสุดๆแล้วครับ ตระกูล CB ชื่อนี้ไว้ใจได้เรื่องการเดินทางนะครับ และอีกอย่างครับ ช่วงนี้น้ำมันแพงครับ คือเราจะใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ออกทริปก็ได้ครับ เหมาะเลยครับภาวะน้ำมันแพงอย่างเงี้ยครับ ช่วยได้เลยโอเคเลย CBR 300 ครับ CBR 300 ครับ รถเดิมๆนะครับ ถ้าเวลาเราไปไหนนะครับ ผ่านฉลุยครับ ผ่านด่านแน่นอน เพราะเสียงท่อเบามาก บางครั้งเราขี่ไปเราได้ยินแต่เสียงเครื่องนะครับ เสียงท่อแทบไม่ได้ยินเลยนะครับ ต่อมาคือระบบเบรกครับ ถามว่าเบรกอยู่ไหม สำหรับผมอยู่ครับ อยู่กึกเลย บางครั้งหน้าแทบทิ่มเลยครับ ต้องทำความคุ้นเคยก่อน ถ้าเราไม่ทำความคุ้นเคยครับ อยู่ๆเราไปเบรกเนี่ยครับ กึกเลยนะครับ เบรกหลังนี่ก็คือผมเคยแบบเบรกแบบกระทันหันครับ มันจะเป็นเบรกเป็นแบบลูกๆอะครับ เพราะว่ามันมี ABS ทั้งหน้าทั้งหลังเนาะ CBR 300 คันนี้ครับ ผมได้มาเป็นมือสองเนาะ ตอนที่ผมไปเอามาก็คือ เลขกิโลมัน 5,723 กิโลครับ ตอนนี้ผมใช้มา 20,000 กว่าโลนะครับ ก็ยังไม่มีปัญหา ถ้าถามว่าเครื่องทนไหมทนครับ ถึงของผมจะเป็นรถปีเก่าของผมรถปี 2014 เนาะ รุ่นเขาเรียกรุ่นแข้งดำครับ รุ่นใหม่ถ้าเป็นแข้งทองนี่คือจะแก้ปัญหาข้อเหวี่ยงอะไรมาแล้วนะครับ แต่รถของผมก็ยังไม่เคยมีปัญหา ที่รถผมไม่มีปัญหาอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ทำ top speed ผมไม่ได้แช่รอบสูงนะครับ ผมก็ขี่ตามปกติครับ แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองอากาศต่างๆครับ ซึ่งพวกนี้มันเป็นพื้นฐานที่เราจะต้องดูแลรักษารถอยู่แล้วนะครับ ไฟหน้าคู่นะครับ พอเราบิดกุญแจปุ๊บ มันจะติดข้างเดียวนะครับ เวลาเราขี่รถมันก็ติดข้างเดียวเหมือนกัน หลายคนคิดว่าอ้าวติดข้างเดียวแล้วมันจะสว่างไหมอะสว่างครับเพราะมีตรงนี้อีกดวงนึงเนาะ อีกไฟ ที่มันไม่ติดนะครับ ใครอย่าคิดว่าหลอดขาดนะครับ มันก็คือไฟสูง เอาไว้ใช้อย่างแบบนี้ครับ เนี่ยครับ พอเราเปิดสวิตช์มันถึงจะติด อันนี้เป็นไฟสูงเนาะ เวลานั้นมันสูงมากครับ ไฟสูงของ CBR 300 มันสูงจริงครับ แทบจะเห็นยอดไม้เลยครับ <laughs> ส่วนนี้เป็นไฟเลี้ยวครับ ขวา ซ้ายครับ แจ่มมากครับ ส่วนอันนี้เป็นไฟพาร์ทนะครับ ไฟท้ายของ CBR 300 นะครับ ก็ใหญ่ครับ ส่วนไฟเลี้ยวก็ใหญ่ครับ กลางคืนเห็นแน่นอน ส่วนกระจกของ CBR 300 นะครับ เห็นแน่นอนครับ ใหญ่มาก แล้วก็คือพับได้ครับ ถ้าเป็น CBR 250 จะเป็นก้านยาวแล้วก็พับไม่ได้นะครับ ส่วนเรือนไมล์ของ CBR 300 นะครับ ก็จะเป็นไมล์วัดรอบครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นความเร็วต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเวลาครับ อันนี้คือ น้ำมันเกจน้ำมันครับ นี่คือเกจความเร็ว อันนี้คือยอดที่เราวิ่งมา อันนี้เป็นความร้อนนะครับ โดยรวมนะครับ CBR 300 ถือว่าน่าใช้มากเลยครับ สรุปนะครับ ถามว่าคุ้มไหมคุ้มมากครับ ไม่ว่าจะเป็น CBR 300 CB 300R CB 300F ครับ คุ้มมาก ยิ่งถ้าเป็นมือสองนี่คุ้มสุดๆครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ จะว่าเป็นการรีวิวก็ไม่เชิงครับ เป็นการมาพูดคุยกันมากกว่าเนาะเพราะว่าผมเป็นผู้ใช้จริงครับ ก็คือ เป็น guideline เป็นคำแนะนำสำหรับคนที่อยากจะหารถมือสองหรือมือหนึ่งครับ เป็นการตัดสินใจเนาะ คลิปหน้าครับ ผมจะเดินทางไปไหนและจะทำอะไรติดตามชมกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ